ไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ กองทัพอากาศส่ง Wolverine รุกเงียบ ปูพรมเนิน 350 ใช้สมาร์ทบอมเจาะบังเกอร์เขมรกระจุยค่ะ กองทัพอากาศไทยได้งัดของจริงออกมาใช้แล้วค่ะ โดยส่งเครื่องบินโจมตีเบาแบบ AT-6TH Wolverine ค่ะ จากฝูงบิน 411 กองบิน 41 เชียงใหม่ ขึ้นบินลาดตระเวนเงียบเข้าพื้นที่เป้าหมาย จุดเด่นเครื่องรุ่นนี้คือเสียงเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่เงียบกริบเลยค่ะ ทำให้ข้าศึกไม่ทันระวังตัว หลังจากที่พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 เดินเท้าขึ้นยอดเนิน 350 ปราสาทตาควาย เพื่อตรวจเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจ และขอบคุณกำลังพล หลังยึดที่หมายได้เป็นวันแรกค่ะ ในวันที่ 20 ธันวาคม พร้อมย้ำทุกหน่วยให้รักษาพื้นที่ให้ได้อย่างมั่นคง ควบคุมสถานการณ์อย่างเด็ดขาด ปกป้องอธิปไตยของชาติ และยึดความปลอดภัยของประชาชน และกำลังพลเป็นสำคัญสูงสุด และร่วมวางแผนวางกำลังในพื้นที่ พร้อมประเมินสถานการณ์ รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากผู้ปฏิบัติในพื้นที่โดยตรงค่ะ เพื่อการควบคุมสถานการณ์ตามยุทธวิธีพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ยังได้ตรวจสอบอาวุธและยุทโธปกรณ์จำนวนมาก ที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 ตรวจยึดได้จากฐานปฏิบัติการทหารกัมพูชาบนเนิน 350 ค่ะ นอกจากนี้ได้มีการตรวจเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจ และขอบคุณกำลังพล พร้อมย้ำทุกหน่วยให้รักษาพื้นที่ให้ได้อย่างมั่นคง ควบคุมสถานการณ์อย่างเด็ดขาด ปกป้องอธิปไตยของชาติ และยึดความปลอดภัยของประชาชน และกำลังพลเป็นสำคัญสูงสุด ขณะที่ทางเพจ The Hidden Code ค่ะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า Wolverine สำแดงเดช กองทัพอากาศส่ง AT-6TH ปูพรม เนิน 350 ใช้สมาร์ทบอมเจาะกะโหลกบังเกอร์คอนกรีต แตกกระจุยเป็นผุยผง ด่วนสถานการณ์ชายแดนล่าสุดนะคะ จากเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณเนิน 350 ที่ฝ่ายตรงข้ามได้สร้างฐานที่มั่นดัดแปลงความแข็งแรง ฝังลึกเข้าไปในภูเขา เพื่อใช้เป็นจุดบัญชาการและคลังอาวุธ ซึ่งปืนใหญ่ทั่วไปยิงเจาะไม่เข้านั้น ล่าสุดทางกองทัพอากาศของไทยค่ะ ได้งัดของจริงออกมาใช้แล้วนะคะ โดยส่งเครื่องบินโจมตีเบาแบบ AT-6TH Wolverine ค่ะ จากฝูงบิน 411 กองบิน 41 เชียงใหม่ ขึ้นบินลาดตระเวนเงียบ เข้าพื้นที่เป้าหมาย จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้คือเสียงเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่เงียบกริบ ทำให้ข้าศึกไม่ทันระวังตัวค่ะ เมื่อถึงพิกัดเป้าหมาย นักบินใช้อุปกรณ์ Wescam MX-15D ล็อกเป้าด้วยแสงเลเซอร์อย่างแม่นยำ ก่อนปลดระเบิด GBU-12 Paveway 2 ค่ะ ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขนาด 500 ปอนด์ดิ่งลงมาด้วยความเร็วสูง ตูมสนั่นเนิน 350 หัวรบเจาะเกราะพุ่งทะลุหลังคาคอนกรีตหนาหลายฟุตเข้าไประเบิดภายในตัวบังเกอร์ค่ะ แรงอัดมหาศาลทำให้ฐานที่มั่นดังกล่าว พังถล่มลงมาทันทีนะคะ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสตอบโต้ ภารกิจนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า AT-6TH ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึก แต่คือนักล่าที่เปลี่ยนเกมในสนามรบได้อย่างแท้จริง ข้อมูลทางเทคนิคแม้ AT-6TH จะเป็นเครื่องบินโจมตีเบาค่ะ แต่หมัดหนัก ซึ่งคือระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU-12 Paveway 2 ขนาด 500 ปอนด์ซึ่งมาติดตั้งบน AT-6TH นะคะที่มีระบบเล็งเป้าแม่นยำสูง มันจะเปลี่ยนเป็นสไนเปอร์แห่งท้องฟ้า สามารถทิ้งระเบิดลงกลางหลังคาบังเกอร์ หรือช่องระบายอากาศได้โดยตรง ทำให้ทำลายฐานที่มั่นแข็งแรงได้ชะงัดนักค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องปูพรมทิ้งระเบิดจำนวนมาก เครื่องบิน AT-6TH Wolverine ที่กองทัพอากาศไทยใช้นั้น มีข้อมูลการผลิตและที่มาดังนี้ค่ะ โดยประเทศผู้ผลิตหลักนะคะ คือประเทศสหรัฐอเมริกา บริษัทผู้ผลิตออกแบบและผลิตโดยบริษัท Textron Aviation Defense LLC ค่ะ โรงงานผลิตฐานการผลิตหลักอยู่ที่เมืองชิวิตา รัฐแคนซัส สหรัฐอเมริกา ความพิเศษของรุ่น AT-6TH ค่ะ ทำไมถึงมี TH แม้จะเป็นเครื่องบินอเมริกัน แต่รุ่นที่ไทยใช้มีความพิเศษในการผลิตนะคะ ซึ่งก็คือการประกอบขั้นสุดท้ายในไทย ไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน โดยเครื่องบินค่ะถูกส่งมาแบบชิ้นส่วน และนำมาประกอบขั้นสุดท้ายในประเทศไทย โดยบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด ที่โรงงานในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ รุ่นเฉพาะของไทยนะคะ รหัสลงท้าย TH หมายถึงรุ่นที่ปรับปรุงระบบและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพอากาศไทยโดยเฉพาะ ซึ่งไทยถือเป็นลูกค้าต่างชาติรายแรกของโลก ที่ได้ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ ต่อจากกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา สรุปสั้นๆเป็นเครื่องบินสัญชาติอเมริกันแท้ๆ แต่มีการประกอบร่างในเมืองไทย เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยค่ะ